ต่อกันที่จังหวัดตรังเลยนะครับคุณกายตกลงไงฮะมือปืน
ยิงสนั่นกลางเมืองตรังเลย มีกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากสถานบันเทิง ระหว่างทางมีคนร้ายขับรถเก๋งประกบไล่ยิงเจ็บไป2คน ล่าสุดเนี่ยตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ฮะ
มาติดตามกันเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจกลางเมืองตรังเลยนะครับ เมื่อฝั่งผู้บาดเจ็บ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาขี่รถจักรยานยนต์กลับจากสถานบันเทิง แล้วระหว่างทางมีรถเก๋งคันหนึ่งขับประกบแล้วก็ไล่ยิงจนมีผู้บาดเจ็บ2คนครับหนึ่งในผู้บาดเจ็บเป็นหลานชายของอดีตสอบจ.คนดังของจังหวัดตรังครับล่าสุดเนี่ยตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วซึ่งผู้ก่อเหตุเองก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นหลานชายของนักธุรกิจชื่อดังในพื้นที่ด้วยตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับตอนนี้ตำรวจสภ.เมืองตรังอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ2คนครับคือนายชัชวาลอายุ21ปีและนายธนทัศน์อายุ22ปีถูกยิงครับเคราะห์ดีที่กระสุนไม่ถูกจุดสำคัญแล้วที่สำคัญเนี่ยคนร้ายก่อเหตุกลางถนนในเมืองตรังเลยครับอยู่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังเป็นสถานที่ชุมชนด้วยนะครับจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าหนึ่งในผู้บาดเจ็บเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นปีที่4แล้วเป็นหลานชายของอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังแล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝั่งผู้บาดเจ็บก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจริงๆเนี่ยขี่มาพร้อมเพื่อนทั้งหมดรวม4คนครับขี่กันมาพร้อมกัน2คันก็เป็นคันละ2คนนะครับไปเที่ยวสถานบันเทิงพอร้านปิดก็ขี่รถกลับบ้านขี่ออกมาได้ไม่นานครับประมาณสัก 200-300 เมตรเท่านั้นเองมีคนร้ายขับรถยนต์โตโยต้าวีออสครับขับมาประกบแล้วก็ยิงใส่ฝั่งผู้บาดเจ็บ3นัดยิงเสร็จหลบหนีเลยด้านนายสุรินทร์เสวตดุลอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังบอกว่าหลังจากทราบเรื่องเนี่ยตกใจมากเพราะว่านายธนทัศน์ถือเป็นหลานคนหนึ่งครับหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ยเคยช่วยงานเป็นผู้ช่วยเมื่อครั้งรับเลือกตั้งสอบจ.ตรังที่ผ่านมาหลานชายคนนี้ไม่เคยมีปัญหาหรือขัดแย้งกับใครมาก่อนเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งใจเรียนแล้วใกล้จะจบการศึกษาแล้วด้วยเป็นนักฟุตบอลไม่เคยมีพฤติการเกเรอยากฝากไปถึงตำรวจอยากให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดไปฟังเสียงนายสุรินทร์กันครับ
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดที่ผ่านมานั้นเขาก็เป็นผู้ช่วยผู้สมัคร เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เด็ก ที่นิสัยค่อนข้างจะดี ก็จะไม่เอาเข้าข้างกายเด็ดขาด เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาใกล้ชิดก็ต้องมีแรงตะกุยแรงทั้งนั้นนะครับ
ตอนนี้ตำรวจไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะครับเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีความขัดแย้งกันตั้งแต่อยู่ในสถานบันเทิงครับแล้วฝั่งผู้ก่อเหตุอาจจะไม่พอใจแล้วก็เลยมีการขับรถตามประกบแล้วก็ไล่ยิงเลยนะครับล่าสุดครับคุณผู้ชมตำรวจรู้ตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุแล้ว เป็นหลานชายของนักธุรกิจเจ้าของสถานบันเทิงในจังหวัดตรังด้วยครับและที่สำคัญคุณทินคุณปุ้งผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีจ้างวานฆ่าด้วย
โอ้
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการประกันตัว
อืม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยครับคุณผู้ชมมีคดีติดตัวข้อหาจ้างวานฆ่าอยู่ระหว่างการประกันตัวแล้วมาก่อเหตุอีกเมื่อคืนนี้ครับที่จังหวัดตรังตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับก็เชื่อว่าน่าจะไม่นานครับน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้เพราะว่าถือเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองตรังเลยครับคุณผู้ชมคุณทินคุณปุ้มครับ
อืม โอ้ โอ้โห
ฮะ
ยิงหน้าห้างเลยอ่ะ
คือ นั่นน่ะสิแล้วก็คดีเก่าเนี่ยก็ยังมีอยู่แล้วก็
ครับ
ใช่ฮะ
ก่อเหตุอีกแล้วด้วย
ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะฮะกฎหมาย
ครับ
อืม
นะครับขอบคุณมากครับคุณกายครับใน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ครับขอบคุณครับ